สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่อง SiRiKORN On Air นะครับวันนี้ผมดีเจสิริกรและดีเจใบบัวซ่ากำลังถ่ายวีโอให้อยู่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Legend Siam ครับกับ วันลอยกระทงนะครับวันนี้ Legend Siam เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับของวันลอยกระทงปี 2022 นี้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันเลยไปติดตามชมกันเลยครับ